สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราขอรายงานภารกิจสำคัญ ระหว่างวันที่ 11-14 พฤษภาคม 2564 วันที่ 11 พฤษภาคม 2564 เวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรามอบหมายให้ นางสาวพรเพ็ญตันประภาสนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่ 25 ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราณ ห้องประชุมพุทธโสธรชั้น 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรามีนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม โดยที่ประชุมมีมติในการตั้งเป้าฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จำนวนไม่น้อยกว่า 500,000 คน โดยตั้งนายอำเภอทั้ง 11 อำเภอ เป็นหัวหน้าคณะทำงาน บูรณาการการทำงานในพื้นที่ วันที่ 13 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุม รับมอบนโยบาย เพื่อป้องกัน ควบคุม และแก้ไขสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกล VCS ณ ห้องประชุมพญาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยังกูล ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม ต่อมาในเวลา 10 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรามอบหมายให้นางสาวพรเพ็ญตันประภาสนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหารือการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 หรือโควิด -19 จากแรงงานต่างด้าว ณ ห้องประชุมสุนทรพิพิธ ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา ทั้งนี้ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับแต่งตั้งเป็นชุดปฏิบัติการการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จากแรงงานต่างด้าวระดับจังหวัด มีหน้าที่ชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ โรงงาน สถานประกอบกิจการ หอพัก เพื่อสร้างการรับรู้และขอความร่วมมือ ตรวจสอบมิให้แรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เข้าทำงาน หรือเข้าพัก ดำเนินการตรวจสอบ ตรวจตา ค้นหา จับกุม เพื่อควบคุมและป้องกันแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ทั้งในโรงงาน สถานประกอบกิจการ หอพัก รวมไปถึงสถานที่ต่างๆ อาทิเช่น สถานีขนส่ง ตลาด หมู่บ้าน ชุมชน ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา การประชุมครั้งนี้มีพันเอกเฉลิมเนียมช่วย รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม วันที่ 14 พฤษภาคม 2564 เวลา 13:30 น.นางสาวอัญชลีพิมดา นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมการประเมินส่วนราชการ ตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติราชการของจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2564 การดำเนินโครงการศึกษา และจัดทำต้นแบบบัญชีข้อมูลกลางภาครัฐ Government Data Catalog และระบบนามานุกรม การประชุมดังกล่าว เป็นการประชุมผ่านระบบออนไลน์ โปรแกรม Microsoft Teams เพื่อพิจารณาและทบทวนคุณภาพของคำอธิบายชุดข้อมูลส่วนหลัก และคำอธิบายชุดข้อมูลส่วนเลือก โดยมีนางนาตยาเมฆอรุณ สถิติจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม และในเวลา 16 นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ แอปพลิเคชัน Zoom เพื่อเตรียมความพร้อมในการดูแลให้ผู้ประกันตนได้รับการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยมีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม ในระหว่างวันที่ 11-14 พฤษภาคม 2564 นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรารับมอบสิ่งของและอุปกรณ์สำหรับสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อใช้สำหรับโรงพยาบาลสนามของจังหวัดฉะเชิงเทราโดยได้รับการสนับสนุนจากสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง สถานการณ์ด้านแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราผลการดำเนินการรับคำร้องคร.7 และผลการวินิจฉัยคำร้องระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 พฤษภาคม
ออกแล้วผมบอกไปแล้ว
2564 รับคำร้องคร.7 5 คำร้อง 7 คน เป็นเงิน 100,533 บาท 33 สตางค์ค่าชดเชย 1 คำร้อง 1 คน ค่าจ้างและอื่นๆ 4 คำร้อง 6 คน ยอดรวมสะสมคำร้องตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม
สวยแล้วสวยแล้ว
2563 ถึงปัจจุบัน รวม 131 คำร้อง 273 คน รวมเป็นเงิน 11,483,414 บาท 76 สตางค์ค่าชดเชยจำนวน 56 คำร้อง 111 คน ค่าจ้างและอื่นๆ 75 คำร้อง 162 คน การรายงานข้อมูลสถานประกอบกิจการที่แจ้งหยุดกิจการชั่วคราวมาตรา 75 ต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 พฤษภาคม 2564 จำนวน 9 แห่ง ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราวจำนวน 1,184 คน ทั้งนี้มียอดสะสมตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบันจำนวน 62 แห่ง ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจำนวน 9,892 คน โดยได้บันทึกข้อมูลลงระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน จำนวนข้อเรียกร้อง 32 แห่ง ข้อพิพาทแรงงาน 1 แห่ง ยุติแล้ว 29 แห่ง ยังไม่ยุติ 3 แห่ง ข้อขัดแย้ง 4 แห่ง ยุติแล้ว 3 แห่ง ยังไม่ยุติ 1 แห่ง จำนวนการผละงานไม่มีกสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน